นี่เลยเพื่อนของลูกนะคะ มาทุกวันค่ะ ทุกเช้าทุกเย็นเลยนะคะ พาไปดูห้องน้ำค่ะ มันก็คือส้วมหลุมนี่เองนะคะ ใช้แล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้ค่ะ ถามว่าถ้าเปิดแล้วจะมองเห็นข้างล่างไหม
เออ
Possums, really cute.
Possum very cute เอ๊ะ ไปทางไหนนะน้ำน่ะไปทางไหนนะ
We go that way.
ไปทางนี้เหรอคะน้องย่าทางไหนคะน้องย่าเออ จะไปเล่นน้ำแล้วไม่รอแม่เลยนะคะ โอเค หวาหวาจำไว้น้องเดินช้าหวาต้องเดินช้านิดนึงนะครับ
This really slow.
ขาขา slow feet เดียว
This really cute.
เออ
Possums, really cute.
Possum very cute เอ๊ะ ไปทางไหนนะน้ำน่ะไปทางไหนนะ
We go that way.
ไปทางนี้เหรอคะน้องย่าทางไหนคะน้องย่าเออ
That was really cute. What that?
Water yep
So what that one?
ครับลูก
Oh, that one blue.
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราอยู่ที่นี่กันมาเก้าคืนแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ นัดจะถือโอกาสรีวิวที่แคมปิ้งของชาวออสซี่นะคะ โดยพาเดินรอบๆ campsite ค่ะ ส่วนวันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวเข้านอนแล้วค่ะ อ๋อ สำหรับบางคนอาจจะสงสัยว่าเราอาบน้ำกันยังไงนะคะ นี่ค่ะ ทุกวันก่อนจะออกไปชายหาดเราก็จะกรอกน้ำใส่ถุงนี้นะคะ เป็น solar shower ค่ะ ตากแดดเอาไว้แบบนี้นะคะ ตอนที่จะอาบก็นำมาแขวนไว้บนต้นไม้ค่ะ ใช้งานดีมากเลยค่ะ อุ่นสบายมากเลย ขณะที่คุณไม้กำลังเก็บเต็นท์อยู่นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาเดินรอบๆ campsite ค่ะ ซึ่งก็อยู่กันในป่าแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ตรงนี้มีชื่อว่า Wingan Inlet บริเวณที่เรียกว่า Inlet นะคะ ก็คือเป็นบริเวณที่มีแม่น้ำนะคะ ไหลลงสู่ทะเลค่ะ บ้านเราเรียกว่าอะไรเนาะ หรือจะเรียกว่าปากแม่น้ำหรือเปล่าคะ campsite นี้มีทั้งหมด ยี่สิบสาม แคมป์นะคะ จะมาพักที่นี่ก็จองผ่านอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าได้เลยค่ะ สำหรับพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางหรือว่าพื้นที่ที่ campsite ทั้งหมดจะใช้ร่วมกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ที่สำหรับให้ก่อไฟได้นะคะ มีทั้งหมดสองที่ด้วยกันค่ะ แต่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีคนมาใช้เยอะเท่าไหร่นะคะ พาไปดูห้องน้ำค่ะ มันก็คือส้วมหลุมนี่เองนะคะ แต่ก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ สำหรับกลิ่นนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันสิคะ เพราะว่าทุกครั้งที่นัดใช้ห้องน้ำก็คือกลั้นหายใจนะคะ <laughs> ใช้แล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้ค่ะ ถามว่าถ้าเปิดแล้วจะมองเห็นข้างล่างไหม ไม่เห็นนะคะ มันลึกมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นน้ำใช้นะคะที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ แต่กินไม่ได้นะคะ
It's nearly done.
ตรงที่เราตั้งเต็นท์ก็มีสัตว์เยอะมากๆเลยค่ะ นี่เลยเพื่อนของลูกนะคะ มาทุกวันค่ะ ทุกเช้าทุกเย็นเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีตัวพอสซัมแล้วก็คุกคาบาร่าด้วยนะคะ ยุงก็เยอะเช่นกันค่ะ สารพัดวิธีป้องกัน นี่ก็อีกวิธีนะคะ ใส่สายรัดข้อมือกันยุงให้กับเด็กๆค่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว คิดถึงบ้านแล้วค่ะ คิดถึงสวนผักด้วย คิดถึงแมวข้างบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปของนัทนะคะ อย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจช่องของสะใภ้ออสซี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ